ดูครับ เอาแล้วครับพี่น้อง
ตายแล้ว ได้เลย ตายพอดีเลย ปีนไม่ได้ ตายแล้ว ถ้าปีนไปคงจะแย่ บอกใครนะ กลัวก็กลัว
ดูครับ เป็นความกลัวครับพี่น้อง ดูครับ เจ้าปอนมาติดๆครับพี่น้อง
เฮ้ย ไม่มีที่หนีแล้วแม่ มีอยู่ที่เดียวเนี่ย
ดูครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยขาไม่เข้าเว้ย
โอ้โหเหี้ยมันหนักเปียบเลย ที่อื่นก็มีโอ่งที่นี่มีถังขยะ โอ้ยเอาถังขยะมาไม่ดูตัวกูเลย หายไซเดียวกับถังขยะเลย เอาวะ บอกที่ไหนเนี่ยไปก่อนแล้วกู แกอย่าขำเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้ ไอ้เหี้ยโต๊ะก็ไม่แข็งเลย ชีวิตกู เอาโอ้โหอยู่กันเต็มไปหมด เอาคนนึงมากู
ลง ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็วลงมาลงมาเร็ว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 
ดูครับ ยายปอบมาแล้วครับพี่น้อง
อยู่กันเยอะเลย ขอไปด้วยคนสิ
ดูครับ ตามขาติดครับพี่น้อง
ติด
ดูครับ
เต็มเลย อยู่ด้วยคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเบียดอะไรเนี่ย
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
กูกูไอเนไอเนเอง
ไอ้เน่
เออ
หืมไอ้ใครตบมันเนี่ยเหม็นชิบหาย
มึงก็ใจเย็นๆสิอย่าส่งเสียงดังกูเองกูกินเพิ่งกินข้าวผัดกะเพราแม่ครัว
เออเดี๋ยวมันรู้ดิปอบมันรู้ชิบหาย
เออ มีมีใครอยู่กี่คนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้หนีไม่กี่คน
ทำไมมัน สามคน
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนสี่คนว่ะเฮ้ย
เฮ้ยดูดี
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงลองนับดิ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ว่าใช่เหรอ
เฮ้ยกูยังไม่แน่ใจ
แล้วมากี่คนวะ
สามคน
เดี๋ยวมึงลองนับดิ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
อีปอบอยไอ้
ว้าย
ไอ้หนีหนีออกก่อนออกก่อนออกก่อนออก ผีหลอกผีหลอกอีปอบ
ตาย ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ยรอกูด้วย เฮ้ยรอกูรอกูกัน
ไปเร็วดิ
รอกูด้วยเฮ้ยรอกูด้วยไอ้เน่ไอ้เน่ ไอ้เน่ไอ้จิบหาย ไอ้เน่
ไปด้วย
รอกูด้วย
เฮ้ยช่วยมันก่อนเร็วเร็วเร็ว มันมาได้หรือเปล่าวะ
รอกูด้วย
เร็วเร็ว
รอกูก่อนเร็ว
เร็วเร็ว ขึ้นมา
เอากู
ไป
ไอ้เหี้ยตูดกู
อ้าวโอ้ย
มึงเอาตูดกูแล้ววะ
เอาเอาไงเนี่ยเข้าขึ้นกันสิ
ไอ้เหี้ยปอบมาอยู่ข้างล่างปอบมาอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาสิขึ้นมา เฮ้ยไหวแล้ว
เรื่องเฮียเลยเหนื่อยใช่ไหม ชิบหายตามดีนะ เจอกูนะมึงฮะ รอแม่ประทัดเลย อะ เฮ้ยแม่ให้รางวัลแป๊บนึงเว้ย โอ้ยตั้งนานไม่ให้เอาทางไหนวะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยก็ขอบคุณมากครับแม่จ๋า จ้าขอบคุณนะครับแม่ โอ้ยชีวิต มึงตามกูนักเหรอ อืม ฮะ หาย ล้างเตาผลาญกูเหลือเกินมึงมึงนี่ ตายซะ โชคดีเฮีย โอ้ครับ
จุดประทัดก็ไม่บอก ไปหมดเลยนะ จะออกยังไงดี ติด กูจะแดกพวกมึง
อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องนั่งชมงานการแสดง